คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศไฟไหนครับน้องใหม่ ไฟไหนอ๋อเดี๋ยวเขาจะเพิ่มอีกครับผมภาพบรรยากาศเราดูจากชั้นสามนะครับที่คอนโด at the Tree ซึ่งตรงนี้จะเป็นลานเขาเรียกว่าเป็น เป็นพื้นที่ว่างนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะฮะพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน มกราคมจะ เลี้ยงเพลถวายพระก่อนที่ชั้นสามตรงนี้นะครับแล้วก็ต้นโลโก้ at the Tree ตอนนี้พี่รักนั่งไม่อยากถ่ายแต่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว พี่รักนั่งถ่ายพวกลูกค้านะครับ ถ่ายไปเรียบร้อยพี่ชื่นกำลังยาดมยาอมยาหม่องอยู่นะครับตอนนี้อาการแบบเหนื่อยมากนะฮะ สภาพ แล้วก็ข้างล่างเป็นเวทีที่จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้แสงสีเสียงพร้อม กับการ ฉลองหรือว่า Celebrate Grand Opening ที่นี่นะครับ at the Tree Condominium หาดราไวย์ภูเก็ตแน่นอนที่สุดนะครับว่าถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าดูที่เว็บไซต์ของ